เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมยิ่งพยายามรักถึงยิ่งเจ็บ ทำไมยิ่งเราทุ่มเทเท่าไหร่ กลับกลายเป็นว่าความสุขก็ยิ่งห่างไกลออกไปทุกที หรือจริงๆแล้วเราไม่ได้รักเขา แต่เราแค่กำลังยึดติดกับภาพฝันที่เราสร้างขึ้นมาเอง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ใจที่ตื่นรู้ ที่จะพาทุกคนไปสำรวจใจในยุค สองพันยี่สิบหก ยุคที่ความสัมพันธ์รวดเร็วเพียงแค่ปลายนิ้ว แต่ความเปราะบางกลับสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความรักคือการปล่อยวาง ซึ่งไม่ใช่การเลิกรักหรือการเมินเฉยนะคะ แต่คือการรักด้วยมือที่เปิดกว้าง เพื่อให้ใจเราเบา และมีความสุขที่สุดตามหลักพุทธปรัชญาค่ะ กับดักความรักและอุปทาน ในทางพุทธ ความทุกข์ในรักเกิดจากอุปทาน หรือความยึดมั่นถือมั่น ลองเช็คตัวเองไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเราติดกับดักข้อไหนอยู่บ้าง หนึ่ง กามุปาทาน เราไม่ได้รักเขาที่ตัวตนจริงๆ แต่เรายึดติดในความรู้สึกดีๆ ที่เขาเคยมอบให้ พอวันหนึ่งเขาเปลี่ยนไป ใจเราก็โหยหาและเป็นทุกข์ สอง ทิฏฐุปาทาน เขาต้องคิดเหมือนฉันสิ เราพยายามเอาความเห็นตัวเองเป็นใหญ่ จนกลายเป็นความอึดอัด ความรักที่ยึดติด เหมือนเราพยายามจับผีเสื้อมาขังไว้ในกล่องแก้ว เพราะอยากดูความสวยงามของมันตลอดเวลา สุดท้ายผีเสื้อก็ตายเพราะไม่มีอิสระ และตัวเราเองก็เป็นทุกข์ที่มันไม่ได้บินให้เราเห็นอีกต่อไป การปล่อยวางคือการเปิดกล่อง แล้วชื่นชมมันขณะที่มันกำลังกระพือปีกอยู่ตรงหน้าเราอย่างอิสระค่ะ รักด้วยพรหมวิหารสี่เวอร์ชั่น สองพันยี่สิบหก แล้วเราจะรักยังไงไม่ให้ทุกข์ คำตอบอยู่ที่การใช้รักที่ตื่นรู้ค่ะ เมตตาคือความปรารถนาให้เขาสุขจริงๆ แม้ความสุขนั้นจะไม่เกี่ยวกับเราเลย อุเบกขา พระเอกของเรื่องเลยค่ะ คือการวางใจให้เป็นกลาง ยอมรับว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตน เราทำดีที่สุดในส่วนของเราแล้ว ส่วนอารมณ์หรือการตัดสินใจของเขา คือส่วนที่เราต้องปล่อยวาง นี่คือเกราะป้องกันใจ ไม่ให้ไฟจากคนอื่นมาเผาใจเราค่ะ การปล่อยวางคือการยอมรับความจริงหรือหลักอนิจจัง ว่าความรักคือสิ่งไม่เที่ยง การที่เรารู้ว่ามันอาจจะจบลงได้ทุกเมื่อ จะทำให้เราทนุถนอมวินาทีที่มีการอยู่ให้มีค่าที่สุดค่ะ สุดท้ายคือการกลับมาดูแลตัวเองค่ะ หลายคนปล่อยวางเขาได้ แต่ปล่อยวางความผิดพลาดของตัวเองไม่ได้ ลองหลับตาแล้วบอกตัวเองเบาๆว่า ในวันนั้นเราได้ทำดีที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้แล้ว ให้ใช้ความกรุณาโอบกอดความล้มเหลวของตัวเองบ้าง เพราะการรักคนอื่นให้เป็น ต้องเริ่มจากการที่เรามีใจที่เต็มอิ่มจากการรักตัวเองก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ